วันนี้เมนูมื้อเย็นแกงเห็ดนะคะเพื่อนๆ บ่ตำนะคะพริกหั่นใส่เลย มีน้ำยานาง ถุง10 บาทบ่10 บาท แกงเห็ดใส่น้ำยานาง เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งไฟเนาะ หม้อไปตั้งไฟเฮาก็ละมาล้างเห็ดรอเนาะจ้ะ
นี่จ้ะ
เอามีดตรงพุ่น ล้างไม่ดี ตัดรากออก นี่ก็เอาลงให้ปลากิน หลังบ้าน อันนี้คนไม่ห่างกว่า
บ่ มันเป็นเห็ดโคน
ยาวตัดครึ่งตัดบ่ ตัดเนาะ ยาวไปตัดครึ่ง อาจจะ4 โมง 5 โมงบ่4 โมงกว่าจะ5 โมง รอให้น้ำเดือดค่อยไปลงนะคะ เด็ดผักหอมเนาะผักหอม ผักหอมกับใบ ผักอีตู่กับผักขาผักชะอม เด็ดรอเนี่ย ยอดอ่อนๆ ตัดเลยเนาะ ขาดบ่ได้เลยผักชะอมแซ่บ เพิ่มรสชาติ ใบแมงลัก ของคู่กัน น้ำเริ่มจะเดือดแล้ว เดี๋ยวเห็ดใส่ เอาเห็ดลงมาจ้ะน้ำเดือด ปรุงก่อนเดี๋ยวค่อยชิม ปรุงน้อยก่อนเดี๋ยวค่อยชิม เดี๋ยวให้เห็ดสุกก่อน มาจังค่อยมาชิมแล้วก็ค่อยมาใส่ใบ แมงลักกับ ใบชะอมนะจ๊ะ เห็ดสุกแล้วนะจ๊ะชิมเรียบร้อยอร่อย แม่นบ่ล่ะเดี๋ยวชิมอีกรอบหนึ่ง โอเค <laughs> มีการเจียปากจับๆ พร้อม พอใส่ผักเข้าไปก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งเนาะจ้ะ มันก็กลมกล่อมขึ้นกว่าเก่า เมนูเพื่อสุขภาพ เมนู เขาเอิ้นหยังก่อ เจบ่ อาหารเจ อาหารเจเนาะจ้ะ เดือดแล้วก็ปิดไฟได้ พร้อมกิน ขอบคุณนะคะเพื่อนที่รับชม ขอบคุณมากๆ นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เห็นบ่ บัดนี้แซ่บกว่าเก่า หอมผักขา หอมผักอีตู่ หอมเนี่ย แซ่บกว่าเก่า มาจ้าเพื่อนๆ กินนำกัน แซ่บๆ เด้อ แซ่บๆ ปิดไฟเรียบร้อย